จริงค่ายนี่พี่น้อง เดินในเอ็นขาคลางขึ้นเวทีกันนายโยแหละ ยับไปไม่รอดแล้ว บุกนัก เป็นค่าย ว่าจีนอนปักก้อนสักคืนเลย นี่ก็แสดงให้เห็นว่า เขาเห็นว่านายกองค์การ
เตมาฟังเทนี้นะครับ และเตโย ก็เรียกว่าไปคนเลยตรงเหลืองแม้อำนาจสภานะครับเราเองในฐานะประธานสภา ก็ไม่สามารถจะให้พี่น้องครับเป้าหมายของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเป้าหมายสูงสุดคือในเรื่องของการจัดการบริหารงบประมาณให้อย่างรวดเร็วเลยตั้งงบประมาณมีก็ต้องรีบดำเนินการนะครับปรากฏว่าไม่ใช่พนันครับ เพราะส่วนที่เป็นมรดกของท้องที่พนันพี่น้องครับการบริหารจัดการมันนี้ถ้ามาโครงสร้างให้ใจเราไม่สามารถทำได้เลยนะครับสมัยนายกโต้งพี่น้องครับเราดึงงบประมาณมาจากกรมปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่ห้าไว้งบประมาณยี่สิบล้าน
อ้าวฝากด้วยครับเบอร์หนึ่งครับฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับน้องครับ ดีครับ ครับ เบอร์หนึ่งฝากด้วยครับขอบคุณครับ วันนี้มาหาเสียงโลตัสครับ ครับครับครับ ครับ ครับ
ศาสนา อืม เออ เออ
แต่ว่าก็มีมีไปวัดสันคนสตอสายคนสตอ อะไรมุสลิมวัด ไทย บางคนก็ไม่รู้ ใจ
นั่นแหละแต่นี่คนรู้
การให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐเอกชนประชาชนร้อย โปร่งใส และได้รับความยอมรับจากประชาร่วมโครงการในวันนี้ทั้งสิ้นจำนวน แปดร้อย พนักงานสาธารณสุขจังหวัดห้าโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ หกโรงเรียน
กราบเรียนท่านประธาน คณะกรรมการ